เดี๋ยวสิมาถ่ายอันกะเพราซดน้ำ แซ่บบ่จ้อย แซ่บบ่
งั้น
ว่า น้ำอีหลีตัวนี้ ผัดหรือต้ม
ต้ม
เออ สัมภาษณ์นี่ สัมภาษณ์นี่ รีวิวบักโต้งผัดกะเพรา โดยเชฟโต้ง ผัดกะเพราน้ำท่วมบ่หรือน้ำหยังก่อ
น้ำท่วม
กะเพราน้ำท่วม กะว่ากินจักจานมื้อนี้
สอง
โอ้
หมดยามใดเซายามนั้น
เดี๋ยวพามาเบิ่งกะเพราซดน้ำ
บ่มาถ่ายตอนเฮ็ดเนาะ
โอ้ กินข้าวอยู่นั่นเด้ ถ่ายจั่งใด ก็ยังว่ากินข้าวอยู่ บอกว่าอย่าฟ้าวเฮ็ด
บอกคือ
ไก่ยังซอยบ่ทันแล้วอยู่ ผัดเครื่องถ่าแล้ว
จั่งหอม
คนหิวข้าวแล้ว
เออ
เอาละ
ส่ำนี้บ่
เอายังได้
เอ้ย ยังถ่ายไว้บ่ เออ ส่ำนี้ก็ส่ำนี้คือซั่น
ไก่เยอะอยู่หั่น
ส่ำนี้อีหลีติ
เออ
เออ ส่ำนี้ก็ส่ำนี้แหละ